เด็กหญิง นิยาย
ชีวิตชาตินี้ข้าจะรักท่านเอง บทที่สี่สิบเอ็ด การถูกหนุ่มรูปงามแสดงออกว่าสนใจตนเองนั้น แต่เดิมควรจะเป็นเรื่องที่น่าโอ้อวดให้โลกหล้าได้ทราบถึงเสน่ห์ของตน ยิ่งเป็นหนุ่มรูปงามทั้งยังมีฐานะสูงส่ง อย่างไรก็สมควรภาคภูมิใจ แต่ฮั่วอี้หรานกลับรู้สึกกังวลใจ นางทราบดีว่าไม่ว่าจะรูปโฉมของนางในโลกใบนั้นหรือรูปโฉมของหูเตี๋ยในยามนี้ แม้จะเป็นสาวงาม แต่ไม่นับว่างามพอจะทำให้ยอดบุรุษผู้หนึ่งหลงไหลได้ หากจะกล่าวอย่างไม่ไว้หน้าตนเอง เจ้าหอสุราเสาเย้ายังถือว่างามกว่านางสามส่วน หากจะไม่ไว้หน้าตนเองอีก บรรดากูเหนียงทั้งหลายที่มาพบไท่ฮ่อยังตำหนักฉางหนิง ดูไกลๆก็เห็นว่าอ่อนช้อยงดงามกว่านางฮัวอี้หรานรู้สึกว่าเมื่อก่อนเขาหยอกเย้ามาเช่นไร นางล้วนไม่เก็บมาคิดให้ปวดหัว แต่วันนี้นางกลับเก็บมาคิดอย่างจริงจัง มิใช่ว่านางเองก็มีใจให้เขา นางเองไม่เคยมีความรักมาก่อน ไม่ทราบว่าควรจะรู้สึกเช่นไร และไม่แน่ใจว่าตนเองชอบเขาหรือไม่ ดวงตาหงพลันเหลือบเห็นกู้ไหวหมิง เดินออกมาจากชายป่า พร้อมกระต่ายตัวหนึ่ง ขณะมู่ไปหลิวนั่งดื่มสุราที่กองไฟกับหน่วยลับ อย่างไม่ถือเนื้อถือตัวว่าเป็นนาย คุณชายกู้ที่เพิ่งส่งกระต่ายให้ลูกน้องไป เห็นหัวเฟยยืนมองซ้ายมองขวาอย่างกระวนกระวาย นางโบกมือเรียกเขาหย่อยๆ พลางยกอีกมือจุปากตนเอง เขาเดินมาแล้วประสานมือคารวะนาง ด้วยความงุนงงเล็กน้อย หัวเฟยกระชากมือเขาเข้าไปทางชายป่า ดูมีลับลมคมในอย่างยิ่ง มู่ไปหลิวมองหาสาวเทื่อที่ถูกเขาทำให้ตกใจอย่างใหญ่หลวง เมื่อยามเย็น ยามนี้ไม่รู้นางหายไปที่ใด เห็นเพียงกู้เหวยหมิง รีบร้อนออกมาจากชายป่า เขาจึงลุกขึ้น หมายจะเดินมาเพื่อสอบถามว่าพบสาวเทื่อของเขาหรือไม่ ยังไม่ทันที่มู่ไปหลิวจะเอ่ยปากถาม กู้เหวยหมิงก็กล่าวเรื่องน่าตกใจออกมา คุณชาย คุณหนูแปลกพิกล เมื่อครู่ขอให้ข้ามองตานางด้วยสายตาอ่อนโยน ทั้งยังพยายามถูกเนื้อต้องตัว นั่นยังไม่ร้ายแรงเท่าพยายามจะจูบข้า กู้เหวยหมิงที่หนีตาย ประหนึ่งมีปีศาจวิ่งไล่ตามหลัง บอกเสียงหวาดหวั่น มู่ไปหลิวนิ่งงัน นางทำสำเร็จหรือไม่ จูบไม่สำเร็จ กู้เหวยหมิงตอบอึกอัก แต่ลูบคลำสำเร็จ กู้เหวยหมิงพยักหน้า เรี่ยวแรงหัวเฟยมิใช่เรื่องที่ควรจะดูถูก เขาเชื่อว่าเรี่ยวแรงระดับนั้น นอกจากจะฆ่าไก่ได้ นางยังฆ่าพยัคฆ์ได้ด้วยซ้ำ ต้องสารภาพเช่นนี้ให้ฝ่าบาทฟัง ในใจเขาก็หวาดกลัวไม่น้อย กลับไป เจ้าเตรียมแต่งกับแม่ไม้เจียง เจ้าของอาภรณ์ขาวสะบัดชายเสื้อจากไป ด้วยสีหน้าคล้ำปานก้นหม้อ เดินเร็วปานติดปีกไปทางชายป่า กู้ไหวหมิงนิ่งอึ้ง ราวกับถูกฟ้าผ่า ผู้ที่ลวนลามเขาคือหัวเฟยมิใช่หรือ เขามิได้สมยอมสักหน่อย สาบานต่อฟ้าดินว่าเขาเป็นผู้เสียหาย ไฉนจึงเป็นเขาที่รับเคราะห์ แต่งกับแม่ไม้เจียงหรือ แต่งกับนางข้าหลวงของหัวเฟยยังดีเสียกว่า ไม่ได้การ เขาควรรีบเจรจากับหัวเฟย เรื่องแต่งภรรยาแล้ว หัวอี้หรานยืนนิ่ง หลังจากกู้เหวยหมิงรีบร้อนหนีไป โดยที่นางยังพิสูจน์ไม่ครบถ้วน แต่ใช่ว่าจะไร้ประโยชน์ อย่างน้อยนางก็ทราบแล้วว่าลูบคลำเขาแล้ว ไม่มีอาการขวยอายหรือใจเต้นแรง แม้กู้เหวยหมิงจะมองนางด้วยสายตาอ่อนโยน แต่ภายในใจของนางกลับไม่รู้สึกคันยุบยิบ เหมือนมีมดหมื่นตัวกำลังรุมกัด แตกต่างจากมู่ไปหลิว สตรีผู้มาจากโลกอีกใบ ทั้งรู้สึกตื่นเต้นและกลัดกลุ้มไปพร้อมๆกัน ตื่นเต้นเพราะนี่เป็นครั้งแรกที่ตนเองรู้สึกว่ากำลังตกอยู่ในห้วงของวัยหนุ่มสาว กลัดกลุ้มที่อีกฝ่ายเป็นเจ้าครองแคว้นผู้ยิ่งใหญ่ รูปงามปานพานอัน นางต้องกลายเป็นสตรีที่แบกไหน้ำส้มกลิ่นฉุนคลุ้ง เช่นพี่สะใภ้ที่เคยล้อเลียนเอาไว้หรือ นางอยากให้เขาอัปลักษณ์สักหน่อย องคาพยพทั้งห้าไม่ประณีตเช่นเทพเจ้าตั้งใจปั้น กล่าวถึงเฉาเชา เฉาเชาก็มา ฝ่าบาทแคว้นมู่ เดินมาด้วยสีหน้าดำคล้ำดุจก้นหม้อ แววตาคล้ายเจือโทสะอยู่รางๆ แม้แต่รอยยิ้มนางยังดูออกว่าอ่อนโยนจนน่ากลัวเป็นพิเศษ ผู้ใดไม่รู้จักตาย เผลอไปแตะเกล็ดย้อนของมังกรกัน ร่างบอบบางยืนนิ่ง กำลังประเมินทิศทางสายลม ว่าจะพัดไปทางใด อืมคล้ายจะเป็นสายลมก่อนพายุใหญ่กำลังจะพัดกระหน่ำสตรีบอบบางเช่นนางควรหลบไปซ่อนให้ดียังไม่ทันได้เอ่ยปากทักทายหรือสอบถามใดๆมู่ไปหลิวก็จุมพิษนางอย่างรุนแรงจนนางมึนงงกระเสือกกระสนต้องการช่องว่างให้ตนเองได้หายใจหายคอโล่งขึ้น ท่าน เรื่องจะเอากู้เหวยหมิงมาเป็นชายบำเรอหรานเอ๋ออย่าได้คิดฝันอีก ประเดี๋ยวนะผู้ใดกันที่จะเอากู้เหวยหมิงมาเป็นชายบำเรอสาวงามชี้นิ้วใส่ตนเองด้วยสีหน้าคล้ายเจียวถูตอนถูกเขย่าในถังไม้ ข้าหรือไร้เสียงตอบรับจากมู่ไปหลิวมีเพียงเสียงฮึดฮัดในลำคอเล็กน้อยเท่านั้นเขากำลังเข้าใจนางผิดอยู่หรือฮัวอี้หรานยิ้มกว้าง ท่านเข้าใจผิดแล้วคนละโมบเช่นข้าย่อมต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้ตนเองมิใช่ว่ากู้เหวยหมิงไม่ดีแต่ถ้าเทียบกับมู่ไปหลิวเขาคือหยกล้ำค่าที่ใต้ล่ายากจะปรากฏนางมิใช่คนโง่งมเสียหน่อยนางค่อนข้างแน่ใจว่านางอาจจะชอบมู่ไปหลิว แต่ถึงจะเป็นเช่นนั้นนางเองก็มีภารกิจของตนอยู่ดีการละทิ้งเป้าหมายตามหาพี่สะใภ้และพี่ชายเพื่อบุรุษผู้หนึ่งฟังดูอย่างไรก็เป็นการอกตัญญูแต่ถ้าเขายินดีรอนางเล่าความชอบที่มาผิดเวลาเช่นนี้ฮัวอี้หรานพลันกัดกุ้มขึ้นมาไม่น้อยไร้ถ้อยคำใดๆเขาเพียงจูงมือนางกลับที่พักเท่านั้นดวงตาหงแอบชำเลืองมองสีหน้าบุรุษผู้สวมอาภรณ์ขาวพบว่าใบหน้าของเขาดูเป็นปกติไร้เขาอารมณ์ของความไม่พอใจโมโหง่ายหายเร็วปานหนุ่มน้อยมิใช่บุรุษผู้ลึกล้ำเกินจะยังนางแอบอมยิ้มฉวยโอกาสกระชับมือให้มั่นกว่าเดิมทางเดินกลับที่พักดูเหมือนจะยาวนานขึ้นไม่น้อย รุ่งเช้าเราจะไปถึงเผ่าอัคคีหรานเอ๋อระวังตัวให้ดี เชิญท่านชี้แนะ สามีของน้องหญิงนั้นรูปงามมากมีโชคดอกท้อแถวนั้นไม่น้อยอย่างไรน้องหญิงพึงระวังตนเอาไว้บรรดาชนเผ่านั้นป่าเถื่อนพูดคุยด้วยกำปั้นมิใช่เหตุผลฮัวอี้หรานเงยหน้ามองท้องฟ้าเส้นทางของสตรีอ่อนแอผู้มีสามีเป็นที่ต้องการของใต้ล่านั้นยากลำบากจริงแท้ เผ่าอัคคีสามชนเผ่าที่ผ่านมาแม้จะทรนงว่าตนเองล้ำเลิศเหนือโลกล่าเพราะว่าพวกเขามักจะชอบประลองฝีมือกันทั้งในที่ลับและที่แจ้งที่ผ่านมาจะมีงานประลองยุทธจัดขึ้นทุกสองปีเพื่อเฟ้นหายอดฝีมือกล่าวได้ว่าเป็นงานภายในที่ต้องเชิญคนนอกมาร่วมชมเชิญมาเพื่อสิ่งใดเพื่อให้คนเหล่านั้นได้เห็นว่าเคล็ดวิชาของบรรดาชนเผ่า ล้ำเลิศเพียงใด นี่เป็นการข่มขวัญผู้อื่นอย่างชอบธรรม ภายใต้คำว่าเชื้อเชิญนั่นเอง ครานี้ไม่มีเผ่าเมคาอีกต่อไป สองชนเผ่าที่เหลือยิ่งต้องการชัยชนะ เพื่อประกาศให้โลกล่าได้ทราบว่าตนเองนั้นเป็นที่หนึ่ง ผู้ใดจะเสียดายการล่มสลายของเผ่าเมคากัน แน่นอนว่าปกติย่อมต้องเชื้อเชิญเหล่าเจ้าครองแคว้น ไม่ว่าภายในจะอาฆาตแค้นกันปานใด แต่ภายนอกย่อมแสดงให้เห็นถึงความใจกว้างของตนเอง ทุกกลุ่มอำนาจและทุกแคว้น ไม่เว้นแม้แต่แคว้นมู่ก็ได้รับเทียบเชิญมาหนึ่งฉบับ เดิมทีสองชนเผ่าคิดว่ามู่ไปหลิวคงจะส่งหลิวเยียนมาเป็นตัวแทน เพราะได้ข่าวว่ายามนี้ยังคงป่วย บางข่าวลือบอกว่ามู่ไปหลิวหนีออกจากเมือง อีกข่าวลือบอกว่าเจ้าครองแคว้นมู่ถูกนางปีศาจจิ้งจอกล่อลวงไปกินหัวใจแล้ว มู่ไปหลิวและหัวซื่ออยู่หรือตาย ไม่มีผู้ใดได้ข่าว หัวหน้าหมู่บ้านสตรีเป่าความร้อนออกจากถ้วยชา แค่นหัวเราะในใจกับความไร้เดียงสาของบรรดาผู้คน มู่ไปหลิว บุรุษผู้นั้นเป็นประหนึ่งปีศาจเก้าชีวิต มีหรือจะตายอย่างง่ายดาย มิใช่เขาหรอกหรือที่ไปหมู่บ้านนาง ทั้งยังได้รับของกำนันแล้วเดินทางออกไปอย่างปลอดภัย พวกเจ้าต่างหากเล่าที่จะเป็นรายต่อไปนางได้ยินข่าวมาว่าเขามีความขัดแย้งกับแคว้นเหอเรื่องสตรี สืบไปสืบมาจึงทราบว่าภรรยาของเขาคือนางโจรอันดับหนึ่งของยุทธภพ ในมือนางมีแผนที่ขุมสมบัติแคว้นซ่งในกาลก่อน ในเมื่อเขากำลังควานหาบางสิ่ง แน่นอนว่าย่อมมิได้อยู่ที่แคว้นหรือตายเช่นข่าวลือ นางกำลังรอฟังข่าวว่าเขาจะฉกทรัพย์ในคลังของผู้ใดอีก ผู้คนมากมายในที่แห่งนี้จะมีเหยื่อรายต่อไปของสามีภรรยาคู่นั้นหรือไม่หนอ หัวหน้าหมู่บ้านสตรีหัวเราะเบาๆ นางค่อนข้างมั่นใจว่ามิได้มีเพียงนางที่โชคร้ายถูกปั่นหัว และเชื่อว่าต้องมีผู้อื่นอีกไม่น้อยทีเดียว คนเราก็เป็นเช่นนี้ ยินดีในทุกข์ของผู้อื่น อีกทางด้านหนึ่ง เจ้าครองแคว้นเยี่ยกับหวางโฮ่วให้เกียรติมาเยือน เป็นเกียรติอย่างยิ่ง ดีดีปีนี้คลึกครื้นไม่น้อย หัวหน้าเผ่าอัคคีทักทายเจ้าครองแคว้นเยี่ยและภรรยาอย่างเป็นกันเอง ยามนี้ไทอันหวางบุตรชายของพวกเขาก้าวขึ้นสู่จุดสูงสุดของใต้ล่า พบเจอบิดามารดาเขาก็ต้องให้เกียรติสักห้าส่วน หัวหน้าเผ่าอัคคีกล่าวหนักไป ข้าเองก็สายเลือดเผ่าวารีผู้หนึ่ง นานแล้วที่มิได้ออกมาชม ไม่รู้ว่าคนหนุ่มสาวจะฝีมือเก่งกาจยิ่งขึ้นเท่าใดแล้ว หวางโฮ่วถ่อมตนไปแล้ว อย่างไรเด็กๆของทั้งสองเผ่าก็ยังมิอาจเทียบได้กับไท่อันหวาง หานตงเป็นเพียงเด็กหนุ่มเท่านั้น ยังต้องการคำชี้แนะจากผู้อาวุโส เพียงแต่ยามนี้ที่แคว้นยังไม่ลงตัวนัก เขาจึงมิได้มาร่วมชม ปกติเขามักจะมากับหมิงฉี โอ้ หวางโฮ่วกล่าวถูก คุณชายอูเองก็เดินทางมาเรียบร้อย อีกสักครู่ตอนคัดเลือกน่าจะออกมา อย่างไรก็ตาม หวางโฮ่วและเจ้าครองแคว้นเยี่ยอย่าได้เกรงใจ สิ่งใดที่ต้องการก็เรียกใช้คนที่จัดเตรียมให้เถิด แขกเรือมากมาย ข้าเองก็เกรงว่าจะดูแลไม่ทั่วถึง ต้องขอบคุณหัวหน้าเผ่าอัคคีแล้ว เจ้าครองแคว้นเยี่ยอมยิ้มน้อยๆ ดูสุภาพสง่างาม มามา มาดื่มกันสักจอก หัวหน้าเผ่าอัคคีหน้าบาน ยิ้มแย้มไม่หุบ โอกาสที่จะแสดงความเหนือกว่าบรรดาแคว้นมาถึง จะไม่ให้เขาย่ามใจได้อย่างไร รอดูเถอะ ขอเพียงยอดยุทธชั้นทรราชสักคนในเผ่า สามารถข้ามผ่านการเลื่อนชั้นไปเป็นชั้นเทพกำเนิดได้ เยี่ยหานตงหรือจะยังเป็นอันดับหนึ่งในใต้ล่าได้อีก ขอเพียงมียาลูกกลอนที่ใต้ล่าควานหาสักเม็ด เท่านี้ก็เพียงพอแล้วที่จะกู้ศักดิ์ศรีคืนมา ผู้นำเผ่าอัคคีลูบเคราสีเทาของตนด้วยรอยยิ้มกับเรื่องที่หมายมาดในใจ ไม่ไกลนัก หลานชายของเขาเดินกลับมาหาด้วยสีหน้าเคร่งเครียด สัญชาตญาณบอกว่ามิน่าใช่เรื่องดี บุรุษสูงวัยจึงขอตัว อ้างว่าต้องไปทักทายสหายเก่า ท่านปู่ มู่ไปหลิวมาพร้อมเทียบเชิญ ทั้งยังพาหัวซื่อมาด้วย หลานชายหัวหน้าเผ่าอัคคีกระซิบผู้เป็นปู่ หัวหน้าเผ่าอัคคีนิ่งไปครู่ใหญ่ หรือคนผู้นั้นทราบว่ามีเผ่าอัคคีที่ร่วมลงค่าหัว หรือเขามีหลักฐานมาฉีกหน้าในงานใหญ่ ยิ่งคิดสีหน้าผู้นำเผ่าอัคคียิ่งไม่น่ามอง รีบไปบอกพี่ใหญ่ของเจ้า ให้ไปตามประกบเขา อย่างไรเผ่าอัคคีก็ไม่อาจขายหน้าในงานนี้ได้ สถานการณ์ยามนี้อันตรายอย่างยิ่ง เขากล่าวว่ามาเยือนเงียบๆเท่านั้น เพียงคิดถึงบรรยากาศเก่าๆ วันพรุ่งนี้จัดที่นั่งบนหอสุราชั้นสองให้เขา อย่าให้ผู้อื่นทราบว่าเขามาเยือน มิฉะนั้นอาจจะมีเหตุนองเลือดกันได้ มารดามันเถิด ข้าเตรียมงานมานาน หวังอยากทวงคืนศักดิ์ศรีของชนเผ่าหลังสงคราม ฉะไหนมู่ไปหลิวจึงอยากมาตามเทียบเชิญกัน หลิวเหยี่ยนตายแล้วหรือจึงไม่มา ข้าได้ยินมาว่าหลิวเหยี่ยนสบายดี หัวหน้าเผ่าอัคคีมือกระตุกริกริกอยากฟาดใส่เจ้าหลานชายจอมโง่เง่าสักที เขาประชดอยู่ยายจึงเอ่ยเรื่องหน้าขายหน้าสติปัญญาออกมาเช่นนี้ น้องสาวเจ้า เจ้าไปสั่งสอนนางให้ดี อย่าทำให้เผ่าอัคคีขายหน้าเด็ดขาด หลานชายคนรองได้ยินดังนั้น ก็เข้าใจทันที เขาเดินกลับไปอย่างกลุ้มใจ น้องสาวเขาชื่นชอบมู่ไปหลิวมาก อีกฝ่ายมาพร้อมภรรยาเช่นนี้ นางต้องอาละวาดแน่แท้ เฮ้อ ก็บอกท่านแม่แล้วว่าให้รีบแต่งน้องเล็กออกไป ท่านแม่กลับยังทำใจไม่ได้เสียที ทางด้านหัวอี้หรานหลังออกมาจากที่พัก ซึ่งเผ่าอัคคีจัดเตรียมให้ นางคิดจะไปเหลาสุรา เพื่อฟังนักเล่านิทาน เล่าเรื่องตามปกติเช่นที่เคยทำ มู่ไปหลิวคล้ายกำลังติดพันบางเรื่อง คลุกอยู่กับกู้เว่ยหมิง นางมองไปเห็นเพียงพี่ชายที่เรียกตนเองว่าเจ็ดยืนอยู่ จึงชักชวนเขามาด้วย เพื่อจะได้ระวังภัยให้ตนเอง เพราะฝ่าบาทแคว้นมู่กล่าวว่า ห้ามนางไปไหนมาไหนตามลำพัง เรื่องอันตรายเกี่ยวพันถึงชีวิต แน่นอนว่านางย่อมเชื่อฟังเขา ไม่คาดว่าเพิ่งออกจากที่พัก กลุ่มคนชุดดำก็เข้ามาเล่นงานทันที หัวอี้หรานยกชายกระโปรงวิ่งหนี พลัดหลงกับพี่ชายท่านนั้น นางแอบซ่อนตัวปะปนอยู่ในฝูงชน ก้มหน้างด หวังจะให้ตนเองกลืนหายไปกับผู้คน ไม่คาดว่าก้มหน้าเกินไป จนทำให้ไปชนผู้อื่นเข้า กูเนียง ข้ามิได้ตั้งใจ ต้องขออภัยท่านแล้ว สตรีอาภรณ์ฟ้า ผู้มีใบหน้างดงาม ทว่าแฝงความเย็นชายืนอยู่ตรงหน้า นางสวมสร้อยคอที่มีจี้คล้ายสิ่งที่อยู่บนแหวนของมู่ไปหลิว ศิลาข่มวิญญาณ แผ่นหลังบอบบางสะพายกระบี่อ่อนที่เต็มไปด้วยรังสีสังหาร หัวอี้หรานกลืนน้ำลายดังเอื้อก คล้ายวิ่งหนีหมาป่ามาพบพยัคฆ์ สัญชาตญาณบอกว่าสตรีตรงหน้านั้นเป็นชาวยุทธที่ไม่ควรตอแยด้วยอย่างยิ่ง โอ้ ปฏิทินเหลืองไม่ได้บอกว่านางจะโชคร้ายในวันนี้ ฉะไหนนางจึงพบแต่เรื่องร้ายกันเล่า คราแรกก็เป็นกลุ่มนักฆ่า ต่อมาก็เป็นสาวงามน้ำแข็ง ดวงตาคู่งามที่แฝงประกายเย็นชา จ้องมองนางนิ่ง ก่อนเบนไปมองรอบๆ นางดึงกระบี่อ่อนออกมาจากฝัก หัวอี้หรันสะดุ้งเฮือก ยกมือป้องกัน พลางหลับตาลงด้วยความกลัว เจ้ารออยู่นี่ เสียงสาวงามน้ำแข็งเอ่ย แม้จะเป็นน้ำเสียงที่เย็นชา ทว่ากลับมิได้มีเจตนาร้าย สตรีผู้ดูปฏิทินเหลืองก่อนออกจากบ้าน ถอนหายใจโล่งอก มองตามร่างบอบบางที่ทะยานหายไป เห็นสาวงามน้ำแข็งกำลังทิ่มแทงกระบี่อ่อนเข้าหน้าอกชายชุดดำผู้หนึ่ง ท่วงท่าของนางงดงามอย่างยิ่ง ดูอ่อนช้อยทว่าแฝงไปด้วยความเฉียบคม สาวงามน้ำแข็งเก็บกระบี่อ่อนเข้าฝัก เดินกลับมาด้วยสีหน้าเรียบนิ่ง ฆ่าคนแบบไม่กระพริบตาขนานแท้ หัวอี้หรานนึกในใจว่านางโชคดีไม่น้อย ที่สาวงามผู้นี้ไม่เอาเรื่อง เจ้าพลัดหลงกับครอบครัว หรือถูกจับมาแล้วหาทางหนี ข้าพลัดหลงกับครอบครัว พวกมันตามเล่นงานข้า หัวอี้หรานตอบอย่างรวดเร็ว มีการฉุดคร่าหญิงสาวบริสุทธิ์ไม่น้อย ได้ยินว่าเป็นพวกวิปริตดื่มโลหิตควักหัวใจ เจ้าเองทางที่ดีควรรีบกลับบ้านเสีย สาวงามน้ำแข็งถอนหายใจเบาๆ ฮ่า คดีเกิดขึ้นทั่วใต้ล่า ขอบคุณกูเหนียงที่ช่วยเหลือ เสี่ยวกุ้ย เจ้าพานางไปส่งบ้าน สาวงามน้ำแข็งว่าเมื่อมีสาวใช้นางหนึ่งเดินมาด้วยท่าทีรีบร้อน สาวใช้ยอบกายคารวะ โดยไม่สอบถามหรือตกใจ คล้ายพบเห็นเรื่องเช่นนี้มานับครั้งไม่ถ้วน เจ้าค่ะคุณหนู บ่าวจะพานางไปส่งถึงบ้านให้เรียบร้อย กูเนียง นามของท่านเล่า ข้าจะบอกทางบ้านว่าท่านช่วยข้าเอาไว้ หัวอี้หรานร้องถาม ดีร้ายอย่างไร สาวงามน้ำแข็งก็ช่วยชีวิตนาง ทั้งยังแสดงออกถึงความห่วงใย สมควรทดแทนคุณ หรือขอบคุณอย่างเป็นทางการ แต่สาวงามน้ำแข็งไม่หันมาตอบ คงเป็นวิถีของผู้กล้า ไม่จำเป็นต้องเอ่ยนามตนกระมัง คุณหนูของข้าเป็นชาวเผ่าวารี สกุลอู นามว่าหมิงเย่สาวใช้อมยิ้ม จนเห็นลักยิ้มเล็กๆสองข้าง มาเถอะ ข้าจะพาท่านไปส่งที่บ้าน อย่างไรก็อย่าลืมบอกทางบ้านถึงอันตราย คุณหนูของข้าตามสังหารพวกจิตใจวิปริตอยู่ เรื่องเช่นนี้มีมานานแล้วหรือไม่ ราวๆสองปีเท่านั้น เคยเค้นความลับได้เล็กน้อย พวกมันเชื่อว่าหากดื่มโลหิตและกินหัวใจสตรีบริสุทธิ์จะทำให้เป็นอมตะ ขอเพียงพบต้นตอความวิปริตนี้ ทุกอย่างน่าจะจบสิ้นในเร็ววัน สาวใช้เล่าให้ฟัง เดิมทีเรื่องพวกนี้ก็ไม่ได้เป็นความลับอยู่แล้ว และถึงจะเป็นความลับ สตรีเคราะห์ร้ายก็ทราบเพียงสาเหตุ และการตักเตือน หัวอี้หรานตั้งมั่นในใจ ต่อไปนี้นางจะงดเข้าเหลาสุรา เพื่อฟังนิทานโดยไร้เงามู่ไปหลิว ไม่สิ นางจะงดฟังนิทานจนกว่าจะกลับอย่างปลอดภัย หลังสาวใช้พามาส่งยังที่พัก มู่ไปหลิวและเหล่าหน่วยลับกระจายกันตามหานางอยู่พอดี เรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมดถูกเล่าโดยฮั่วอี้หราน ยามนี้หน่วยลับลำดับที่เจ็ดนั้นถูกส่งตัวกลับไปยังแคว้นมู่โดยด่วน นางได้ยินเหล่าหน่วยลับที่เหลือคุยกันว่าเขาบาดเจ็บรุนแรงอย่างยิ่ง ไม่รู้ว่าชีวิตนี้จะใช้พลังยุทธได้อีกหรือไม่ นางทำลายชีวิตยอดยุทธผู้หนึ่งไปแล้วหรือ เพียงเพราะความอยากฟังเรื่องเล่าของบรรดานักเล่านิทานทำให้พี่ชายเจ็ดท่านนั้นต้องได้รับอันตราย นี่เป็นความผิดบาปชนิดใดกัน พี่เจ็ดฝีมือมิใช่ด้อย เกรงว่า พี่แปดท่านอยากคาดเดาส่งเดช หรานเอ๋อจดจำลักษณะหรือท่วงท่าวรยุทธ์พวกเขาได้หรือไม่ ฮัวอี้หรานส่ายหน้า สาวงามสกุลอูที่ช่วยเข้าไว้น่าจะจำได้ นางยังคงจดจ่ออยู่กับสิ่งที่เกิดขึ้น หากนางไม่ชักชวนเขา เขาก็คงไม่โชคร้าย ฟังต่อทันทีไม่มีสะดุด สมัครสมาชิกพรีเมียม ดูก่อนใครทุกวัน สมัครไม่เป็น ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวก สามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ